มื้อนี้เอารถมาไถไร่ไถไร่ไถสวนกัน สวนข้างสวนยางนี่ล่ะ แต่กี้ปลูกมัน บาดนี้น้ำมันท่วมเนาะ ปีกายน้ำมันท่วมแถวหมู่นี้ น้ำมันท่วมปลูกหยังก็บ่ได้ ปลูกมันบ่ได้เลยปีกายนี่ ก็เลยสิไถฆ่าหญ้าไว้ซะก่อนจ้ะ ยังบ่ทันมีคนการหยังลง แต่แรกว่าสิเอาไอ้กล้วยมาลงปลูกบาดนี้ บ่ไหวแล้ว ปลูกมันลงทุนหลายค่ะ ลงทุนหลายคัก ลำมันบ่มี ลำมันก็แพงแพง สิปลูกกล้วยเอา เครือหยังบัดนี้ มากับหลานน้อยจ้ะ มาเบิ่งรถไถ แฮงบ่ถึงเนาะค่ะ แฮงมันบ่ถึงเลย เฮ็ดนำกันสองเฒ่าตายายเท่านั้น ตาเพิ่นก็สุขภาพบ่ค่อยดีปีนี้ บ่ได้จ้าง มีแต่เฮ็ดเองเบิด มันก็เลยแฮงบ่ถึงปีนี้ เลยไถหญ้าไว้ซะก่อน ไว้ถ้าว่าจะเอากล้วยมาลงเนี่ย เอากล้วยมาลงมันสิเป็นแนวใด มันจะได้การบ่ แต่ยางนี่ก็เปิดบ่ทันแล้วอยู่ ยางก็เพิ่งเปิดไปน้อยเดียวนะคะ เปิดบ่ทันแล้วอยู่ ยางก็ดี มีแต่เฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเองล่ะ มีแต่เฮ็ดเองมันเลยบ่ไหว นี่กอไผ่ จักหน่อยนี่หน่อไม้เกิดนะ อู้ย ออกหลายค่ะ เยอะแยะเลยหน่อไม้นี่ แต่ว่าดินก็ดีดีเด้อจ้ะ นี่ ดินก็ดี ดินก็สวยสวย ดินก็สวย พาย่างมาเบิ่งทางนี้ค่ะ หญ้าขึ้นท่วมเบิด นี่กอหน่อไม้ บ่มีเวลาสิมาเบิ่งมาแต่งเนาะ นี่ ไถแล้วดินก็งามๆ จ้ะ ไถแล้วดินก็สวยสวย ถอยออกเด้อลูก ถอยออก เวลารถเพิ่นจะเลี้ยว ถอย ถอยไปพุ้น ถอยไปพุ้น ถอยออกไปพุ่น ไปถอยออกไปพุ่นลูก ถอยไปพุ่น เพราะว่าแม่มาเบิ่งหน่อไม้ก่อน มันสิมีหน่อบ่ หน่อไม้บ่ทันได้เกิดเลย เวลามันออกนี่บ่ อุ้ย เอาไปใส่ก็บ่เบิดเลยจ้ะ เวลามันออกหน่อมานี่ หน่อไม้เยอะแยะค่ะ มีทั้งหน่อไม้เนาะ อันนี้หน่อไม้ไผ่แล้งเนาะ หน่อไม้ไผ่แล้งแหน่ กับหน่อไม้ไร่แหน่ แล้วก็หน่อไม้สังไพรแหน่ที่ปลูกไว้ค่ะ มีอยู่สามชนิด เวลามันออกนี่ บ่จักเฮ็ดหน่อไม้ถุง บ่จักเฮ็ดหน่อไม้ส้ม บ่จักเฮ็ดหน่อไม้ขวดไว้จ้ะ เวลามันออกมานี่ออกหลายหลาย ไถแล้วก็งามเด้ ถอยออกไหมลูก ถอยออก ไถออก ไถแล้วมันก็งาม เป็นการไถฆ่าหญ้านำจ้ะ ไถฆ่าหญ้าเลยนี่